ในครั้งพุทธกาลเนี่ยมีผู้ที่ถูกธรณีสูบ5 คน คนแรกก็คือพระเทวทัต พระเทวทัตเนี่ยเรียกว่าเป็นคู่ปรับ มีเหตุทำร้ายพระพุทธเจ้าตั้งแต่อดีตชาติจนมาในครั้งพุทธกาล ก็ถูกธรณีสูบ คนที่สองเนี่ยพระเจ้าสุปปพุทธะอันนี้เป็นพ่อของพระเทวทัตเนี่ย คนที่สามเป็นนางจินจามานวิกา อันนี้กล่าวตู่พระพุทธเจ้า ว่าทำให้เธอท้อง ก็ผิดบาปหนักเหมือนกัน คนที่สี่ก็นันทมานพเนี่ยที่ข่มขืนพระอรหันต์เถรีนะ อันที่ห้านี่นันทยักษ์นันทยักษ์นี่ทำร้ายพระสารีบุตรทำร้ายพระอรหันต์ ทั้งห้าคนเนี่ย ในครั้งพุทธกาลเนี่ยถูกธรณีสูบลงไปอเวจีมหานรกเพราะว่าทำบาปหนัก สำหรับคนแรกก็คือพระเทวทัต พระเทวทัตเนี่ยก็อย่างที่บอกในอดีตชาติเนี่ยก็ มีเรื่องมีราวกับพระพุทธเจ้ามาตลอด จนมาเกิดร่วมชาติกัน ในครั้งพุทธกาลแล้วก็เกิดเป็นญาติกันเป็นลูกพี่ลูกน้อง ทางฝ่ายแม่ นั่นคือพระนางสิริมหามัญญาเนี่ยพระมารดาของพุทธเจ้าเนี่ย มีพี่ชายก็คือพระเจ้าสุปปพุทธะ พระเทวทัตเนี่ยเป็นลูกของพระเจ้าสุปปพุทธะก็คือเป็นลูกของพี่ชายแม่ แล้วก็มีพี่น้อง3 คนนะคนพี่คือพระเจ้าสุปปพุทธะคนที่สองพระนางสิริมหามัญญา คนที่สามก็คือพระนางมหาประชาบดีโคตมี ก็เรียกว่าเป็นลูกพี่ลูกน้องกับพระพุทธเจ้าเป็นญาติใกล้ชิดเลย ก็เรียกว่า มีเรื่องมีราวไม่ชอบพระพุทธเจ้าตั้งแต่ก่อนที่พระพุทธเจ้าจะตรัสรู้ สมัยเป็นเจ้าชายด้วยกันเนี่ยก็ ไม่ชอบพระพุทธเจ้าอยู่แล้ว ตอนหลังพระพุทธเจ้าตรัสรู้เป็นพุทธเจ้าสร้างพระศาสนาเนี่ย พระเทวทัตก็มาบวชด้วย นะมาบวชด้วย บวช แล้วก็ปฏิบัติธรรมนะเทวทัตเนี่ยปฏิบัติธรรมแต่ว่าไม่ได้เป็นพระอริยเจ้า ไม่ได้เข้าสู่โลกุตตรธรรมแต่ได้โลกียฌาน โลกียฌานก็คือมีฤทธิ์มีเดชแต่ว่ากิเลสไม่ได้หายไป เหาะได้ เรื่องทำผิดเนี่ยหลายเรื่องพระเทวทัตเนี่ยบางทีคนโบราณเขายังเปรียบเทียบคนไม่ดีนะเรียกว่าไอ้พระเทวทัตไอ้คนนี้ ใครทำไม่ดีเนี่ย ก็เรียกว่าเป็นศัตรู ของพระพุทธเจ้าเบอร์หนึ่งเลยก็ได้เทวทัตเนี่ย บวชเข้ามาแล้วก็ยังทำเรื่องนะ มันแม้แต่เรื่องที่ไม่ดีเรื่องอื่นก็ทำ เหาะไป หาพระเจ้าอาชาติศัตรูยุให้ ฆ่าพ่อคือพระเจ้าพิมพิสาร นี่เรื่องอื่นก็ทำไม่ดี เรื่องของพระพุทธเจ้าก็มีจ้าง ให้นาย ขมังธนูนะไปลอบยิงพระพุทธเจ้า10 ครั้งนะ แต่ก็ทำอะไรพระพุทธเจ้าไม่ได้ ให้ช้างที่มันตกมันไปเข้าไปทำร้ายพระพุทธเจ้า นี่ก็ฝีมือพระเทวทัตนะ บวชแล้วก็ทำสงฆ์ให้แตกแยก บัญญัติวินัยที่มันเคร่งขึ้น ด้วยหวังว่า จะให้เหล่าสาวกเนี่ยศรัทธาตัวเองมากกว่าพระพุทธเจ้าทั้งที่เป็นพระนะ อยู่ในพระธรรมวินัยของพระพุทธเจ้าเนี่ย บัญญัติวินัยให้มันเคร่งขึ้นเช่น ไม่ฉันเนื้อ ไม่รับกิจนิมนต์ไปฉันตามบ้าน ให้ฉันแต่บิณฑบาตอย่างเดียว ในพระนี่ก็เชื่อนะคือว่ามันเคร่งกว่าพระพุทธเจ้านี่วินัยหย่อน <laughs> นึกไปอย่างนั้นนะพระถ้าหูเบานะ จนพระพุทธเจ้าต้องมาประชุมสงฆ์แล้วก็ให้เหตุผล เรื่องการไม่ฉันเนื้อสัตว์เนี่ยพระเจ้าก็ให้เหตุผลว่า เราเป็นพระเนี่ยอยู่ด้วยอาหารการกินของญาติโยม ไม่สามารถที่จะ เลือกกินได้ เรียกว่าโยม กินอะไรพระเขาฉันอย่างนั้นต้องอยู่ง่ายกินง่ายจะไปเลือกว่าไม่กินเนื้อไม่ได้ มันเรื่องแต่เรื่องไม่รับกิจนิมนต์เนี่ยก็เหตุผลก็คือว่า ก็ญาติโยมมีศรัทธาเราก็ต้องไปฉลองศรัทธาบ้าง โยมก็ใส่บาตรเราทุกวันอย่างเงี้ย แล้วเขาจะทำบุญบ้านไม่ไปอย่างเงี้ยมันก็ดู ว่าไม่เอื้อเฟื้อต่อญาติโยมเหมือนกัน พระก็เชื่อพระพุทธเจ้านั่นแหละ สงฆ์ก็ไม่แตกแยกเพราะ คำที่คนไปบัญญัติวินัยเพิ่ม ตอนหลังกรรมหนักก็คือไปกลิ้งหิน ใส่พระพุทธเจ้าก็หวังจะให้ พระพุทธเจ้าเสียชีวิตบาดเจ็บหนักนั่นแหละแต่ว่าหินมันไปโดน เข้าที่ข้อพระบาทห่อเลือดไม่ถึงกับเลือดออกละห่อเลือด เจ็บ กลิ้งหินที่เขาคิชกูฏนะ เขาคิชกูฏโดนข้อเท้าข้อพระบาท นี่ก็ถือว่าเป็น กรรมหนักอีกอันหนึ่ง ตอนหลังก็ถูกธรณีสูบ ธรณีสูบที่หน้าวิหารเชตวัน นั่งอยู่บนแคร่ นั่งอยู่บนแคร่พอเอาขาลงถึงพื้นธรณีก็สูบ เท้าแตะพื้นธรณีสูบไป แล้วก็บรรยายว่าสูบตั้งแต่เท้า ถึงตาตุ่มถึงหน้าแข้งถึง หัวเข่าถึงเอวถึงหน้าอก ถึงคอ จนคางแตะพื้นดินสำนึกผิด สำนึกผิดว่าเราได้ทำผิดไปแล้ว ตอนนั้น เมื่อสำนึกผิดเนี่ยก็กล่าวคำ ถึงพระพุทธเจ้า ข้าพเจ้าขอ ถึงซึ่ง พระพุทธเจ้า พระองค์ซึ่ง เป็นผู้ ฝึก เป็นผู้ ฝึกสัตว์โลก ด้วยดี เป็นผู้มีลักษณะอันงดงาม ข้าพเจ้าขอถึงซึ่งพระองค์ อันนี้คือว่ากลับใจได้ตอน ตายตอนใกล้ตายแล้วแต่ว่าก็ถือว่า เป็นจิตที่ดีนะ เป็นจิตที่ดี ยังกลับตัวทัน ในตำราเขาว่าหลังจากนั้นนะท่านต้องไปนรกก่อนไปอยู่อเวจีมหานรกด้วยกรรมหนักก่อน แต่ด้วยกรรมดีที่เคยทำมาเนี่ย เขาบอกว่าท่านได้ไปเกิดใหม่ ในภพต่อไปเนี่ยเป็นปัจเจกพุทธเจ้า ปัจเจกพุทธเจ้าก็คือเป็นรองแค่เฉพาะพระพุทธเจ้าตรัสรู้เองแต่ว่าไม่ได้สอนไม่ได้บัญญัติพระศาสนาไม่ได้บัญญัติพระธรรมวินัย พ้นไปคนเดียว อันนี้คือประวัติ ของพระเทวทัตผู้ถูกธรณีสูบนะฮะ คนแรกนะมีอีกหลายคนเดี๋ยวค่อยวันหลังค่อยว่ากันนะเอาวันนี้แค่นี้ก่อนสวดมนต์